ท่านสาั้าหลายตอนนี้ก็มาพูดกันถึงเรื่องสมเด็จอมภสมซ้ำเขาซ้ำกับคําว่าสมเด็จอมภสมก็คือพระพุทธเจ้าองค์แรกองค์แรกคือองค์ที่หนึ่งเรียกว่าปฐม <c oughs> <c oughs> การที่จะรอลกสมเด็จอมภสมก็มีอยู่ว่ามีในแพทย์จรูน เคยปรารบว่าหลวงพ่อเคยปรารบเรื่องสมเป็นองคมถงอยู่เสมอทำไมจะไม่หล่อลกูกยิงคิดตั้งใจจะหล่อลูกสัก้นมา <c oughs> ขอเล่าย้อนตอนหลังสักนิดหนึ่งคือเมื่อประมาณพศออ .2513 จะไม่ได้แน่นอนอาจจะผิดก็ได้พศอ ตอนนั้นอาตมามันอยู่วัดท่าสงแล้ว <c oughs> แล้วคนอากาศเอกอาทรโลจนพิพาฒเวลานั้นเป็นนาวากาศเอกเป็นผู้บังคับกองฝึกกองโรงเร,รียนการบินที่นครราชสีมาทราบว่าอาตมาป่วยก็นิม,มนต์ไปพักที่นั่นตอนกนลางคืนสามีพัญญา ก็ตังจะเจริญกรรมฐานอาตมาเป็นคนแนะนำขณะที่แนะนำเขาอยู่เมื่อเสร็จแล้วก็ทำสมาธิขณะที่ทำสมาธิบัรดาท่านพุทธบริษัทสิ่งที่คาดไม่ถึงก็ปรากฏขึ้นนั่นคือเห็นเป็นพระพุทธเจ้าในปางนิพพานยืนสองแถวยาวเหยียดไปข้างหน้า แล้วก็พนมมือยังมีความรู้สึกในใจว่าในบางทีอาจจะเป็นปรปอุปาถัาของเราเพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่เคยก้มทิศให้ใครแม้แต่บ้านเดินเล็กๆที่ทังคาต่ําๆที่พระพุทธเจ้าเข้าไปทั้งคาก็สูงขึ้นแต่เวลานี้เราเห็นพระพุทธเจ้ายืนพนมมือ ปลาทานคือกิเลสเขากินใจมากเมื่อนึกถึงตรงนี้ก็เห็นภาพหลวงพ่อปานปรากฏขึ้นข้างข้างนบอกคุณไม่ใช่ปลาทานปราเดี๋ยวพระพุทธเจ้าองค์ตถมจะเสด็จมาอีกประมาณสักห้านาทีก็ปรากฏว่ามีพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งรูปร่างใหญ่โตมากสูงมาก มาในรูปของปางนิพพานเดินมาระหว่างระหว่างช่องกลางพระพุทธเจ้า,าทุกพระองคก้อง,อ,งอ,งองก้มนิษะองกตแสดงความเคารพเพราะบรมมืออยู่แล้วพอท่านเดินมาถึงอาตาม,มาท่าก็พูดว่าข้าจะนั่งที่ไหนวะในเมื่อไม่มีที่นั่งข้าก็หัวแกเป็นแท่งก็แล้วกัน เลยนั่งมโหวท่านกขาบอกว่านับต่ว,ตว,วันนี้เป็นต้นไปก่อนที่แกจะเจริญกับสอนกรรมฐา,านก็ดีจะพูดธรรมะก็ดีจะเทศก็ดีบอกฉันก่อนฉันได้พูดตอนไหนจะเทศตอนไหนจะว่าตามนั้น <c oughs> ก็เป็นความจริงบรรดาธรรมพุทธบริษัท <c oughs> เวลาสอนกรรมฐา,านก็ดี เพก็ดีบางทีคิดว่าวันนี้จะพูดเรื่องอย่างนี้แต่พอพูดเข้าจริงๆเรื่องนั้นไม่ไพูดไปพูดอีกจุดหนึ่งอันนี้เป็นดินลาขอ,ององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพอ,องค์การเทศของพระพุทธเจ้ามุ่งเฉพาะบคุคคลสําคัญคนใตคนหนึ่งไม่ได้หวังคนทั่วไป คนจะนั่งสักพันสองพันห้าพันก็าตามท่านจะจูจิตใจว่าบุคคลใดจะรับคำเทศนาของท่านได้จะสามารถบรรลุผลได้ท่านจะจีจ้จุดเฉพาะคนนั้นเอาจุดเด่นแต่ว่าคนที่มีความดีใกล้เคียงกันก็พลอยบรรลุผลไปตามๆกันอันนี้ก็เช่นเดียวกันอาตมาเวลาเทศน์สอนกรรมฐาน ก็ไม่เคยได้พูดตามที่คิดไว้สักทีอาจจะเป็นเพราะท่านโดนใจในถ,ถามะว่าเป็นที่ชอบใจของคนทุกคนไหมท่านก็ขอตออว่าไม่แน่นะ <c oughs> ไม่แน่นักท่านี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านอาจจะจี้จุดเฉพาะคนใดคนหนึ่งแต่คนบางคนอาจจะไม่ถูกใจก็ได้นี่เป็นเรื่องธรรมดา เพื่อจึงมาคิดว่าในเมื่อท่านมีพระคุณอย่างนี้แล้วก็เห็นป็นปกติจึงคิดจะหล่อโลกสะกินมาวันหนึ่งจรรึงอรัตนาระบกรรมฐานเสร็จแล้วท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆตามความพอใจ <c oughs> เมื่อกลับมาทั้งที่คิดว่าสมเด็จอมภถมจริงๆรบร่างสมัยได้เป็นมนุษย์ท่านเป็นยังไง ก็ขอรัตนาขอต้องการพบท่านท่านมาปรากฏพระองค์เห็นโคตรทรงสวยมากหน้าของท่านอิ่มเหมือนไข่เหมือนกับไข่แก้มอิ่มยิ้มเนน้อยอย,ยิ้มีปากไม่บุ๋มไม่เหมือนพระพุทธรูปที่เขาปั้นกันพระพุทธรูปที่เขาปั้นกันนี่แก้มตอนตอน,ตอนปากบุ๋มลงไป ท่านบอกว่ารูปร่างของฉันจริงๆเป็นอย่างนี้ในสมัยที่เป็นมนุษย์ถ้าต,ต่อมาก็เป็นรูปถ้ารูปร่างของฉันในสมัยที่พานแล้วเป็นอย่างนี้ถ้าเปลี่ยนให้ดูถ้าถามว่าถ้าจะปั้นรูปของท่านจะให้ปั้นแบบไหนให้ตั้งปั้นแบบที่พานทั้งบาเป็นมนุษย์าบอกปั้นอย่างนี้ก็แล้วกัน ถ้าท่านนั่งทําภาพให้ดูเป็นเหมือนพระพุทธรูปปั้นแล้วก็มีเรือนแก้วระพุธิธราชถ้าให้ดูตัวรูปจริงๆที่ให้ปั้นไม่เหมือนกับรูปจริงคือไม่เหมือนกับรูปที่เป็นมนุษย์และก็ไม่เหมือนกับรูปที่นิพพานแต่ว่าเป็นรูปที่ท่านต้องการ ท่านมาแสดงแบบนั้นอยู่ทั้งสามวันติดติกันมานั่งให้เห็นประมาณวันประมาณหนึน่งชั่วโมงก็ดูจัละเอียดเร้คิดในใจว่าเราเป็นคนเห็นแต่ช่างเขาไม่ได้เห็นาอาจจะปั้นไม่เหมือนก็ได้จึงขอบารมีของท่านบอกว่าเวลาที่ช่างเขาปั้นขอได้เปิดไปโดนใจเป็นไปตามพระพุทธประสงค์ ท่านก็ยอมรับจึงได้สั่งให้นายพระเสยแก้วมณีปั้นรูปที่พึ่งขึ้นแล้วก็บอกว่าบอกลักษณะว่าไปจากนั้นอย่างนี้แ้าในที่สุดมันก็ปั้นเสร็จก็ไม่ดูเหมือนกับรูปที่ท่านแสดงจริงๆนี่ก็เรื่องอัศจรรย์แต่ว่านายพระเสยคนนี้ก็จะเป็นกรรมฐานมโนยิติมโนจิติได้ แกก็ทําอะไรตามควาตามตามกําลังใจที่แกได้มาถ้า,าจะมาก็บอกว่าก่อนจะปั้นให้จุดโทษจุดเท็นก่อนอรัตนาวารมีของท่านก่อนขอให้ท่านดนใจให้มือทําตามไปที่ท่านต้องการ <c oughs> ความจริงก็เป็นอย่างนั้น <c oughs> ตอนนี้ก็มานั่งนั่งอีกทีว่าเรามีพระพุทธรูปทุกองค์ ในสถานที่สำคัญเราก็บรรจุพระรมสารีนิกธาตุแต่พระองสศารีนิกธาตุโดยมากเป็นพระองค์ปัจจุบันสำหรับพร,ร,ระรมสารีนิกธาตุพระองค์ปฐมเราจะหาได้ที่ไหนกำลังใจก็นั่งนึกคิดว่าเราทำยังไงจริงจะได้พระองสศา,า,ารีนิกธาตุของสมเด็จงค์ปฐม เมื่อคิดว่าเวลาการนานมาแล้วพรษษาะรงศาิทธาตยจหาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถ้าหาไม่ได้ก็ไม่เอาขององจักบันบัรจุก็ถือว่าเป็นคนขั้นตอนเป็นคนละองค์ต่อมาเมื่อขณะที่ท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆจบก่อนจะนอนมันก็ไป ไ้การไปในบรรดาธรรมพุทธบริษัททั้งหลายการทัศนาจรไปเมืองสวรรค์ก็ดีมันรกก็ดีพรมก็ดีมันเบื่อเต็มทีแล้วจืดเวลานี้ไม่ไปไหนที่ไปจุดแรกคือเทวสภา <c oughs> ไปที่ตรงนั้นก็ไปไหว้ท่านผู้มีคุณตั้งแต่ชาติก่อนโน้นมาจนชาติปัจจุบัน ที่ท่านเป็นครูบาอาจารย์บ้างเป็นผู้มีคุณบ้างเป็นบิดามันดาบ้างเป็นต้นไหว้ท่านแล้วท่านก็แนะนําบางอย่างที่ทําถูกบ้างผิดบ้างที่ไหนถูกท่านก็บอกว่าถูกที่ผิดให้ท่านาใจแก้ไขก็เป็นว่าไปอย่างนี้ทุกคืนหลังจากนั้นก็เข้าัดจุฬามนีเจรีสถาน ไปนรมาตการพระเจ้าที่นั่นถ้าหันมีเยอะก็ไหวท่านออกจากพระจุรามณีเจรีสถานแล้วก็ไปนิพพานไปวิมายขององค์สมเด็จพระถเมขอโทษองปัจจุบันก่อนพระสมณโคโดมนรมัติการท่านเสร็จถ้ามีอะไรที่ท่านจะบอกท่านก็บอกถ้าไม่มีอะไรที่ท่านไม่บอกท่านก็เฉย ก็นั่งรับประานด้วยความชื่นใจหลังจากนั้นท่านก็สั่งให้ไปามายของเธอในเมื่อไปามายา็จะมาเองในที่นั้นจะพบพระอรหันต์มากจะมีพระพุทธเจ้าหลายๆพระองค์มีองค์ผสมเป็นประธานทรงให้โอวาทอยู่ทุกวันเตือนทุกวันมีอะไรผิดมีอะไรถูกมีอะไรควรทำมีอะไรควรพูด ท่านจะแนะนําก็เมื่อกลับมาแล้วก็นอนคิดว่าเราจะนอนให้หลับพอกำลังจิตจะเริ่มเคลิมก็รีนเสียงว่าพระอรมสาดีก็ท่าท้องได้ดอุปถมเอามาให้แล้วนะวางไว้ที่จะหลับบนเตียงข้างๆหัวนอน ยินเสียงชัดเจนแจ่มใสมากเหมือนเสียงองค์ปัจจุบันจึงลุกขึ้นมาเปิดไฟฟ้าปรากฏว่าที่ตรงน,นั้นไม่เคยวางตลับมีแต่วานหนังรรสือสลับดูก่อนหลับ <c oughs> ก็มีตลับพระสติกแบบปัจจุบันอยู่ลุกไปเปิดดูเห็นพระรมสายรุกธา,ธกธาธตุองค์โตสองโอสององ ก็ดีใจว่าเาเป็นของโองถมแน่เพราะเราไม่เคยวางไว้ <c oughs> ก็เก็บไว้ที่สก,การะบูชาเอาไว้เป็นสุท่านแล้วต้นเหตุอย่างนี้นะแ้วต่อมาท่านก็บอกว่าจะทำบันดกฉันที่ไหนก็ถามท่านว่าสถานที่ไม่มีแล้วด้านหน้าวัดเต็มไปหมด ที่มองเห็นได้ไม่มีมีแต่หลังวัดหลังวัดก็ไม่สมควร <c oughs> เธอบอกว่ามีที่สําคัญอยู่ที่หนึ่งตอนนั้นก็เวลานั้นกนล,ล็งป่วยมากก็พยายามให้พระขับรถไปไปดูสถานที่ค่อยๆลงจากรถเดินมันก็จะล้มแต่ญาติโยมพุทธศกัตฐ์ไม่มีใครเข้าใจ เพราะเวลารับแขกเห็นท่าทางพูดท่าทางแข็งแรงนั้นความจริงไม่ใช่เป็นกำลังพระท่านช่วยหลังจะรับแขกแล้วก็ป่วยอาเจียนลุกไม่ขึ้นเดินไม่ไหวนี่เป็นอำนาจพุทธานุภาพใระสถานที่ตรงนั้นท่านบอกว่าเอาตรงนี้สถานที่ตรงนั้นมีความสำคัญท่านบอกมีพระบรมสารีรธาตุสำคัญมาก แต่ความจริงก็เป็นความจริงมีคนเห็นอยู่เสมอว่ามีดาวดวงใหญ่ขึ้นจากพื้นพืนพื่น,น,นดินตรงนั้นมีแสงสว่างมากลอยเป็นเหนือยอดไม้เ่น้อย,นอยวนไปวนมาในวัดแล้วกลับที่เดิมมีคราวหนึ่งมีพันตีพงเทพเธอมาอยู่เพื่อน เธอเห็นข้าคือเธอก็นั่งรถกวดมาดาวตัวนี้จะลอยไปไหนเธอก็วิ่งตามไปวนไปวนมาอยู่พักก็กลับที่เดิมเธอก็มาบอกว่าเมื่อคืนนี้แปลกเห็นดวงดาวขึ้นจากแผ่นดินก็เลยบอกว่านั่นไม่ใช่ดวงดาวไปเ็เาโรงสาธิกธาตุถ้าสร้างมนดกตัวน,นั้นจึงสั่งลุงชิดเจ้าแดงเป็นนายช่างทำการก่อสร้าง โดยเฉพาะเรือนแก้วบรรดาทางพุทธบริษัทองค์วัดถมสร้างหน้าตักสีเ่เอาเป็นพระหล่อพรด้วยโลหะแล้วก็ผสมทองคำเฉพาะเพชรที่ประดับเรือนแก้วหรือว่าพระทิพถ่าจท่านเห็นมีราคาเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นบาทเศษ แต่ความจริงไม่ใช่เพจรจริงๆนะอย่าขโมยไปนะถ้าแกะมาหนึ่งเมิตรราคาเต็มของเขาจะประมาณสิบสองหรือสิบามบาทตอนนั้นเองตอนนี้ซื้อมาก่อประดับเป็นแก้วาหอาสวยเพราะว่าคนใกล้จะาตายเพื่อจะมาเองใกล้จะาตายอายุครบอายุไขแล้วครบอายุไขก็เป็นอายุที่ควรตายก็ทำทิ้งทน แล้วก็มีคนช่วยมากมีคนมีใครบ้างจะไปขอบัญชีเข้ามาดูถ้าเขาคัดไว้ก็จะมาพิมพ์ท้ายหนังสือมีพนโทสมศักัคณะช่วยมาหนึ่งล้านบาทที่จำได้นะนอกน้านมีใครบ้างก็ไม่ทราบมันเยอะแยะโอาปาถมโอปปาถมช่วยกันมากสำหรับพื้น ที่แรกคิดว่าจะใช้คลินิก,กอะไรไม่ทราบมันสวยๆแต่ว่าพระท่านบอกว่ามันแข็งมากต้องสั่งเขาตัดให้พอดีกลยแล้วล้มความตั้งใจก็พอ,พอดีพันโทในแพทย์นพพรกินสุภาพร้อมในคณะชาจังหวัดจัน่าการจนบุรี คนโทในพวดในแพทย์ทัพพอนี่เป็นผู้รับกองพันเสนารักของพนที่เก้าสนใจเรื่องบุญกุศลมากได้ทำตาดำตาขาวของพระพระรูลปมาจากสี่นิ้วมาถวายประมาณหกร้อยหกร้อยครูเศษได้นำลิงก้อนเล็กๆนำมาบอยทำคืน เลยตัดสินใจว่าในเมื่อมีผู้ศรัทธานำนินมาให้จังถึงตันขวาเราก็ไม่ควรใช้อย่างอื่นใช้ขัดพื้นด้วยนินแทนที่จะเป็นหินขัดหรือว่าจะเป็นอ่าเป็นหิน,หออน,อน,หนอ่อนจะเป็นคลีนิกไม่เป็นแล้วใช้นินเป็นพื้นวีเป็นพื้น,น,พ,นพื้นขัด ถ้านินไม่พอจริงๆเอาอื่นผสมนี่กรู้ความว่าความสำคัญนในการสร้างอมตะคือว่าคนไม่เคยคิดก็อาจจะคิดบ้างก็ไม่ทราบเพราะพระพุทธเจ้าจริงๆที่มีความลำบากมากคือองค์ต้นเพราะไม่เคยมีพระเจ้าเป็นครูมาก่อนต้องลำบกลำบาก,บ,กบุกมา ทั้งๆท,ที่ไม่มีแบบเป็นเหตุโดนใจให้ตั้งใจที่จะเป็นพระเจ้าต้องใช้เวลาถึงสามสิบประสงคไขกับเศษยิงจะได้รู้ก็รู้อภิเศษสมาทำโพธิญาณถ้าถามว่ารู้ได้ยังไงก็ตอบว่าถามท่านที่นักคนฟังแลือคนอ่านยิ่หินไหมว่า ูดอย่างนี้เป็นคนบ้าหรือคนดีบางท่านจะบอกว่าพระพุทธเจ้าที่พานมนแล้วมีสภาพศูนย์จะไปคุยก็ได้ยังไงก็ต้องขอตอบว่าก็ต้องเป็นคนศูนย์เหมือนกันเมื่อท่านศูนย์ไปแล้วแล้วก็ศูนย์บ้างถ้าศูนย์ต่อศูนย์พบกันก็เป็นสองศูนย์ สองศูนก็มีสภาพกลมเหมือนกันแต่โตเล็กกว่ากันเท่านั้นเมื่อศูนย์ต่อศูนย์คุยกันก็รู้เรื่องกันถ้าท่านศูนย์เรายังไม่ศูนย์เขาก็คุยกับท่านไม่ได้กรมความว่าอาตมาก,ก็เป็นคนศูนย์อันหนึ่งศูนย์จะความเป็นหนมสองศูนย์จะความเป็นคนปกติมีการปวยไข้ไม่สบายเป็นปกติ ถ้าก็สามศูนย์จากความเป็นคนที่คิดว่าไม่ศูญนั่นคือความหวังมีอย่างเดียวคิดว่าเราจะต้องตายเวลานี้อายุเจ็ดสิบห้าปีตามดยไปสุทธิเป็นอายุไขควรตายแล้วไหนไหนจะตายก็ทำทิ้งทนแต่เพราะองค์ปฐมราคาเท่าไหร่ไม่ทราบ เฉพาะเพชรที่ประดับ770,000เ่นเอาเตรอกระมนดบทั้งหมดก็จะบกกุกแก้วปีแก้วทั้งนอกข้างในให้คล้ายๆกับวิม่ของท่านทำแบบคล้ายคลึงกันแต่ไม่เหมือนวิมานของท่านสวยมากด <c oughs> ีจะถามว่ารู้ได้ยังไง ก็ตอบตามเดมว่าคนศูนย์นี่มันก็รู้อย่างศูนย์ศูนย์นี่ก็บอกว่านิพพานมีสภาพศูนย์อาจจะมาขอย้อนว่านิพพานมีสภาพไม่ศูนย์นิพพานจะศูนมาจากความชั่วจะทรงไว้แต่ความดีก็หากจะมีคนคล้ายๆว่าตายแล้วมีสภาพศูนย์ก็ต้องตอบว่าเป็นเรื่องของท่าน ต่างคนต่างรู้ต่างคนต่างมีความเห็นจะให้เหมือนกันไม่ได้ถ้าหาว่าที่พิพมีสภาพสนจริงๆทำไมสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิงกล่าวอ้างอิงพระเจ้าองค์นั้นพระพุทธเจ้าองค์นี้ยังคําว่าสัพพปาปะสะก,กรนนังท่านอนหลายจอย่าทำความชั่วทุกอย่างสองกโกจสุจารุสมุทา ต้องทําแต่ความดีสามสติตะประโยชน์ปัญญังต้องทาจิตใจผ่องใสใจกิเลสเอตังพุทธานาสาสนังพระพุทธเจ้าทุกอง์ตัสอย่างนี้เหมือนกันหมดพระเจ้าธนุได้ยังไงถ้านิพพานมีสภาพสูญพระเจ้าจะทำไมจะรู้พระเจ้าทุกองค์ตัดอย่างนี้เหมือนกันหมดก็แสดงว่านิพพานมีสภาพไม่สูญเฉพาะของคนไม่สูญ นิพพานมีสภาพููย์เฉพาะของคนศูนย์จากนิพพานกรกวความบรรดาทางพุทธวิสัชทหลาย <c oughs> การหล่อโลภมออถมนี้บรรดาญาติโยมพุทธวิสัชนำทองมาถวายกันมากเป็นกรณีพิเศษถ้าการหล่อโล,อลอบนี้ก็จะหล่อวันที่สิบห้ามีนาคมสองพันหาร้อยสสิบห้า มีสมเด็จพุทธโคสาจารย์วัสัมยญาเป็นประธานจับสายสินในการหลอ่อความจริงหล้งพ่อสมเด็จพุะตโคสาจารย์นี่บางท่านอาจจะไม่รู้บางท่านเป็นพระสูตรเหมือนกันคือสูตรจากการยดึยดตัวยดึยดยดึดธรรมนาศัก ท่านเป็นสมเด็จท่านไม่เคยแสดงความพระองค์องค์ไยเป็นสมเด็จเลยไม่เคยถือเนื้อถือตัวถือไปกันเองทุกอย่างกับทุกคนที่ไปหาไม่มีมานิทิแล้วมีความเข้าใจเรื่องของคนมีความเข้าใจเรื่องเข้าใจคนอย่าง คุณนโทสมศักดิ์สืบสงวนปนโท,โทนะเคยไปกับหมอรัตดาไปหาท่านท่านจะวัดอยู่บางุติแล้วก็ทั้งสองคนก็ไปคอยเมื่อถึงเวลาไม่ลงมาท่านไม่ลงมาทั้งสองคนก็บอกว่าในเมื่อท่านจะวัดแล้วก็กลับเถอิดคนเบาๆเท่านั้นเสียงก็แหลมเปิดประตูหน้าต่าง ถ้าท่านกลงมาอาตมาเคยปรึกษากับมหาวิจิตเรื่องการทำบุญวันเกิดของท่านปรึกษากันที่ซอยสายลมว่าเราคิดจะทําอย่างนี้ถ้าไปกราบเรียนให้ท่านทราบเพราะว่าอันไหนท่านตัดเราก็ตัดตามท่านอันไหนเราให้เติมเราก็เติมตามท่านถ้าเสร็จแล้วก็ไปหาท่าน ท่านนั่งรอรับอยู่ท่านยังไม่ถึงกุฏิเมื่อกราบประเนหน้าขึ้นมาท่านบอกว่าป,ป,ป,ปีหน้าจะทําอะไรก็บอกนะทําตามทุกอย่างแหละนั่งคุยกันนี่ซอยสายลมถ้าท่านอยู่ที่วัดสามัาทำไมจึงรู้ก็เป็นว่าสมเด็จพระตโกสาจาจารี่มีความสําคัญมากเป็นประธานการหล่อพระคราวไรไม่เคยเสีย หนึ่งลมแรงจัดช่างแบบว่าถ้ารมแรงแบบนี้การเททองลาบากยังไงไงพระต้องเสียแน่ต้องมีเว้ามีโบมีแหวงแต่เธอก็พยายามทําไปด้วยความลาบากจนเสร็จตอนเช้าตรู่ช่าง็นสมเด็จพระโคศอาจารย์สัทสินนะจอนเช้าตรู่ช่างรีบไปทุบหุ่น ไม่อยากคนอื่นเห็นคิดว่าถ้าเสียก็รีบเก็บแต่ที่ไหนได้บรรดาธรรมปุถสัตว์พระทุกองคเรียบร้อยเกือบไม่ต้องแต่งช่างดีใจตนตาไหลที่ขอท่านหลายังมีความเข้าใจว่าผมในพระโคสาจารย์สมัมปยาเป็นพระที่มีสภาพสูนเช่นเดียวกันอาณาบรรดาท่านพระปุถุสัตว์ทุกท่านการเล่าสู่การฟังก็แค่นี้ขอจบเพราะเวลาหมดได้กี่นาที เือประมาณครึ่งน,นาทีนะขอความสุขสวัสดิ์พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแต่บรรดาพุทธศาพ,พุทธสาวนิชนผู้รับฟังก็าตามผู้อ่านก็าตามจะมีแต่ความสุขพาสนาสมหวังรวยตลอดชาติทั้งชาตินี้แชาติหน้าถ้าใครต้องการหวังนิพพ่านก็ได้นนพพานสงกความพัตนาใครไม่อยากไปทิ่พายก็ขอให้รวยตลอดทุกชาติสอดดี